ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นปีที่วงการดนตรีเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ อย่างในต่างประเทศก็มีการสูญเสียศิลปินดังก็คือเคิร์ต โคเบน แล้วก็มีการมาของเอ่อฝั่งอังกฤษอย่าง Blur ทำอัลบั้ม Parklife แล้วก็ Oasis มีอัลบั้มแรกของเขา Definitely Maybe นะครับ ส่วนประเทศไทย อ่า ประเทศไทยก็เป็นไง
ประเทศไทยเรามีค่ายเพลงที่เกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการเลยก็คือค่าย เบเกอรี่ มิวสิค รวมถึงอัลบั้มแรก
อ่า
Moderndog
ใช่แล้วนะครับ ก็วันนี้ The Journey of T-Pop เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมเลเล่เล้วรเชษฐ ไพศาขมาศ
จิมมี่ค่ะ เจิมสิริ เหลืองศุภภรณ์ค่ะ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ หรือว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปีนั้นเนี่ยก็เหตุการณ์บ้านเมืองของโลกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบยิ่งใหญ่มากนักเนาะ
อือฮึ
สิ่งที่มีในปีนั้นก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ยใช้คำว่าเรารับมาจากเมืองนอกสำคัญเลยใน ในเชิง เอ่อ ธุรกิจก็คือ re-engineering ตอนนั้นเนี่ยคำนี้เป็นคำที่ดังมากในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เพราะว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยมันคืออะไร มันคือการที่แบบว่าเอามาทำใหม่ปรับใหม่ทั้งหมด คนที่ทำแรกๆเลยก็คือธนาคารกสิกรไทย สมัยก่อนเนี่ยยังเป็นชื่อไทยฟาร์มเมอร์แบงก์อยู่เลย แล้วเขาก็เอามาปรับวิธีการใหม่หมด อืม
จริงๆน่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่ตรงกับโลกเริ่มมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาด้วยอ่ะพี่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือเหมือนว่า
เนาะวิธีการใช้งานเริ่มมีคอมพิวเตอร์ด้วย
เราต้อง ใช่ปรับระบบทุกอย่างให้มันดีขึ้น แล้วก็คอมพิวเตอร์มาช่วยเรื่องพวกนี้มากขึ้น
อ
อืม อืม
ืม
ปีนั้นคอมพิวเตอร์ก็คือ Amazon ใช่ไหม เป็นปีแรกที่
เป็นปีแรกที่มีการ
เขามีการตั้ง Amazon ขึ้นมา
ใช่ก่อตั้ง Amazon ขึ้นมาโดยคุณ
เจฟ เบโซ
เจฟเบโซ
อืม
แล้วก็จริงๆถ้าใครยังจำได้หรือใครที่เคยเล่นอินเทอร์เน็ตในยุคนั้นน่ะมันเป็น Netscape หนึ่งจุดศูนย์
โอ
คือเป็นสิ่งที่มาก่อนแบบ
้
Yahoo Google อะไรต่างๆอีก
<chuckles> อือฮะอืม
ก็ยาวนานมากจริงๆเราก็จะมีภาพรวมของฝั่งภาพยนตร์ซึ่งตอนที่ไปหาข้อมูลก็เซอร์ไพรส์มากเหมือนกันว่าหนังคลาสสิกอย่าง
อืม
Forrest Gump เนี่ยก็คือฉายในปีนี้
อืม
คือ
จำได้ว่า Forrest Gump มีเอ่อ
อืม
แข่งเข้าชิงออสการ์ด้วย และปีนั้นออสการ์เนี่ยมีแต่หนังดีๆงั้นเลย
ใช่ เออเพราะปีนั้นน่ะมีทั้ง
เออ
Forrest Gump มี Pulp Fiction มี Shawshank Redemption
อ่า อืม มี Quiz Show
เออ
แล้วก็ฝั่งอังกฤษก็จะมี เอ่อ For For Wedding and the Funerals
Four Wedding คลาสสิกสุดแล้วในช่วงนั้น
อ่าฮะ ใช่ใช่
มีหนังอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง Speed
Speed ที่คีนูรีฟเล่น
คีนูรีฟเล่น
อ่า
โอ้โห
อุ้ยตอนนั้นคีนูรีฟแบบตัดผมทรง skinhead แล้วก็ทำให้แบบว่าทั้งคนไทยคนฝรั่งเนี่ยไปตัด skinhead กันหมดเลย
ก็นอกจากทรงผมคีนูรีฟแล้วเนี่ยปีนั้นก็เป็นปีที่ซีรีส์
อืม
Friends ฉายปีแรกโอ้คือแบบไม่น่าเชื่อคือมันยังเป็นซีรีส์ที่ทุกวันเนี้ยยังฮิตแล้วก็คลาสสิก
โอ้โห จริงเหรอ ใช่ใช่คนก็ยังแบบ
ขนาดเป็นเด็กเจนใหม่ก็ยังดูกันอยู่เลย
เออ มันตลกมากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันเป็นตลกที่แบบว่ามันไม่ตกยุคอ่ะ
อืม ผ่านมาจะสามสิบปีแล้วยี่สิบเก้าปี
อ่ะ อืม
โอ้โหยังคลาสสิกอยู่เลยอ่ะโอ้ขนลุก
อืม <laughs> ก็จะมีเรื่องของอย่างไมเคิลแจ็กสันก็จะเข้าเข้าไปสู่ในการแบบว่าคุยเรื่องคดีที่เขาเอ่อล่วงละเมิดเด็กอืม
อือฮึ อืม ซึ่งคดีก็ลากยาวหลายปีเลย
อือฮึ ใช่
เนาะ ซึ่งปีจริง
อืม
ๆ ในปีนั้นน่ะก็เป็นปีที่เขาแต่งงานกับลูกสาว Elvis Presley ด้วย
อ๋อ อ่ะ
Lisa Marie Presley
อ่าส่วน
อ่ะถ้าใครยังจำยังนึกถึงปีนั้นไม่ออก ก็ต้องบอกอีกว่าปีนี้เป็นปีเกิดของ Harry Styles
อ่ะ One Direction
มีดาโกต้า อ่า มีดาโกต้าแฟนนิงจัสตินบีเบอร์ก็เกิดปีนี้
<laughs> จัสตินบีเบอร์เกิดปีนี้เหรอ
<laughs> เมืองไทยก็จะมีอิงค์วรันธรเป็นต้น
โอเค
น้องอิงก็เกิดปี
<laughs>
ปีนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอย่าง J-Hope ที่จากฝั่ง K-pop
อ่ะ ใครที่ชอบช้อปปิ้งนะครับเอ่อห้างที่เกิดปีนี้นะครับ Lotus สาขาซีคอนสแควร์นะครับ แล้วก็ Big C
ทันทัน
Big C แจ้งวัฒนะก็เกิดปีนี้
<laughs>
อ่ะ เรามาเข้าสู่วงการเพลงกันบ้างดีกว่านะครับ
อืม
เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าสี่นะเป็นเป็นปีที่วงการเพลงตื่นตัวมากๆเลยในเมืองนอก ทั้งฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งอังกฤษนะครับ ก็ฝั่งอเมริกาเริ่มจากอเมริกาก่อน
อืม
คือเอ่อเคิร์ตโคเบนอ่ะดังมากๆ แล้วก็เนวาน่าก็ถือว่าดังมากๆ เพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังใน episode ที่แล้วเนี่ยประมาณปลายปีเขามีคอนเสิร์ตที่เป็น Unplugged
อืม
เอ็ม ที วี Unplugged ไปนะครับ แล้วเขาก็ดังอยู่แล้วด้วย แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยติดยาเสพติดค่อนข้างหนัก แล้วก็ผ่านมามกรากุมภาก็มีการบำบัดอะไรพวกนี้ไปครับ แต่ว่าเขาก็ไม่เลิกสักทีเดียว แล้วมันก็แย่แย่ลงเรื่อยๆอะไรเงี้ย คนก็ตามข่าว แล้วเขาก็จะมีข่าวที่แบบว่า เออ เฮ้ย วันนี้เป็นไง แล้วก็
อืม
ขนาดไหน แต่ว่าเสร็จแล้วเขาก็หายไป
อือฮึ
แล้วก็มารู้อีกทีประมาณสักสองวันหลังจาก เอ่อ
ที่หายตัวไป
ที่หายตัวไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือจริงๆก็คือเขากลับไปอยู่บ้านที่ เอ่อ ที่วอชิงตัน ที่อเบอร์ดีนมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ
ก็ในปีนั้นก็เลยเป็นข่าวเศร้าที่เคิร์ต
อืม
โคเบนก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเอง
ใช่ ก็เรียกว่าเข้าคลับ ยี่สิบเจ็ด เลย ก็ศิลปินหลายๆคนก็อายุที่ไม่เกิน ยี่สิบเจ็ดก็เป็นตำนานอีกหนึ่งคนนะวันนั้นนะครับ
อือฮึ
สมัยก่อนนั้นก็จะมีอย่างจิมมี่เฮดริกส์อ่าฮะ
เอมี่ ไวน์เฮาส์ด้วยที่อยู่ในอยู่ในคลับนี้ที่เขา
เอมี่เอมี่ไวเฮาส์ใช่ ยี่สิบเจ็ด
เขาคล้ายๆเรียกกันว่าเป็นตัวเลขคำสาปอย่างหนึ่ง
อืม ของศิลปิน
อือฮึ
เนาะ ขอให้ก้าวผ่านไปไปได้ก็จะงานยอดเยี่ยมต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องข้ามมาที่ฝั่งอังกฤษพี่ เพราะว่าในช่วง
อืม
ช่วงปีเนี้ยฝั่งอังกฤษ Britpop ต่างๆกำลังมาแรงมาก
จริงครับ เพราะว่าจริงๆก็มาจากที่เอ่อเคยเล่าให้ฟังใน episode ก่อนว่ามันมี Suede มี Blur ที่ตีคราวนี้ในปีนี้เนี่ยคือทุกคนมาแบบจัดเต็ม เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลย แล้วก็ไม่ใช่มีแค่วงพวกนี้เท่านั้นนะครับ เราเริ่มจาก Blur ก่อนดีกว่า ก็ Blur เนี่ยเขาก็ออกอัลบั้มมาประมาณสักต้นปี ชื่ออัลบั้ม Park Life
อื
แล้วก็จะมีเพลงที่แบบมันแบบว่าตึ๊บตึ๊บสนุกสนุกนิดนึงก็คือ
ม
The Girls and Boys แล้ว Girls and Boys ก็ดังมากๆ แล้วก็มีเพลงช้าอีก To the A ก็คือมันก็เลยทำให้อัลบั้มนี้เรียกว่า success มากๆเลยสำหรับ Blur แล้วก็ดังดังดังต่อเนื่องมา ในขณะเดียวกันเนี่ยเขามีคู่แข่งเจ้าใหม่ที่แบบโผล่มาละ นั่นก็คือ Oasis Oasis เนี่ยเอ่อออกซิงเกิลแรกประมาณสักต้นปีเหมือนกัน
อือฮึ
Supersonic ประมาณสักเมษา
อืม
แล้วก็ Oasis ก็เริ่มดังมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็มีซิงเกิลที่ สอง ที่ สาม มา แล้วก็มีอัลบั้มเต็ม Definitely Maybe ประมาณเดือนสิงหา แล้วก็เขาได้ไปเล่น Glastonbury ด้วยทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งจะทำเพลงได้สามคือ สามสี่ ซิงเกิลเองนะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มีคนเชิญไปเล่น Glastonbury แล้วอะไรเงี้ยลองลองคิดดูถึงวงที่แบบยังไม่มีอัลบั้มแต่ว่าเฮ้ยไปดังขนาดนั้นแล้ว
ดังขนาดนั้นน่ะอืม ๆ
แล้วความดังของเจ้าวงเนี้ยก็มาจากสองพี่น้องตระกูลกาลาเกอร์เลียมโนเอลกาลาเกอร์เขาจะต่อยด้วยกันประจำแล้วก็บางทีก็ไปต่อยนักข่าวบ้าง ต่อยแฟนเพลงบ้าง คือต่อยกันมาตั้งแต่ปี เก้าสิบสี่ แล้ว แล้วแล้วยิ่งต่อยก็ยิ่งดัง เจ้าวงนี้แล้วคือบางทีคือเขาเป็น
อืม
bad boy bad bad ถึง
อา
bad มาก โดยยกตัวอย่างเช่นตอนที่ Glastonbury ใช่ป่ะเขาก็จะไปอยู่โรงแรมแบบหรูๆห้าดาว
อืม
เขาก็เปิดหน้าต่างแล้วก็โยนทุกอย่างที่อยู่ในห้องเนี่ยออกทางหน้าต่าง
อื
ไม่ว่าจะเป็นเตียงเป็นหมอนอะไรโยนหมดเลย
ม เสียดายนะ ถ้าเกิดยุคนี้นี่คง คงจะแบบ
เออ
drama สุด <chuckles>
ก็ยุคนั้นก็เหมือนกับก็ทำตัวเป็นข่าวด้วยแหละ หรือว่าจริง
อืม
ๆ ก็เป็นเป็นนิสัยของศิลปินอยู่แล้วด้วย
อือ ๆ ๆ ๆ
มันก็เลยยิ่งส่งแรงกระเพิ่มให้เขาดังเข้าไปอีก
แต่ตอนนั้นจำได้เลยนะว่าดังมาก ๆ ทั้ง Blur ทั้ง Oasis เลยอะ เพราะรู้สึกว่าที่เมืองไทยมันก็จะเป็น
อืม
อาร์ ซี เอ ไหมตอนนั้นยุคนั้น
ยังไม่ถึงจ้ะเออยังยังยัง
ยังไม่ถึง อาร์ ซีเอเหรอ อะฮะ
ยุคนั้นยังเป็นทอรัสอยู่อ่าอ่าฮะแต่ทอรัสก็จะเปิดเพลงแดนซ์ก็จะเปิดแบบพวก
Taurus ใช่ โอเค เข้าใจแล้ว อืม ไม่ ๆ
Pet Shop Boy อะไรอย่างเงี้ย
Girls and Boys นี่ก็เปิดคืนหนึ่ง สามสี่รอบเหมือนกันพี่
Girls and Boys เปิดใช่ไหม
โอ้โฮ คือ สามสี่ รอบต้องพูดแบบนั้นเลย
อ่า
ร้องได้ทุก ทุกท่อน
อืมแล้วแต่ว่าก็ก็ของไทยเนี่ยก็ก็ถ้าเป็นเพลงแดนซ์ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเพลงร็อกอย่างพวกเนี้ยก็จะเป็นร็อกตอนนั้นยังเป็นคำว่า
อือๆ ๆ
modern rock อยู่
อืม
ยังเรียกว่าเริ่มมีคำว่า alternative มาในปีนี้นะฮะ
อาใช่ ๆ
alternative ก็คือแปลว่าทางเลือกก็จะเป็นมีมีความรู้สึกว่ามันมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะอ่ะเพราะฉะนั้นเพลงแบบเนี้ยก็เรียกว่าเริ่มดังเริ่มแบบว่ามีคนตื่นตัวมากๆเออจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่สองวงนี้นะที่ดังมันจะมีอีก
อืม อืม อุ๊ย เยอะมากจำได้ว่ามีเยอะมากเลยตอนนั้นน่ะ
เอ่อหลายๆวง อือฮึ
วงที่เป็นคล้าย ๆ จะเป็น Alternative อย่างที่พี่ว่า
อือฮึ Suede นะเพราะว่า Suede เป็นเหมือนกับคนเริ่มเริ่มใช่ไหมปีนี้เขาออกอัลบั้มสอง
อา อืมอือๆๆ ๆๆ อือฮึ
ชื่อ Dog Man Star ประมาณตุลาแต่ว่าก่อนที่เขาจะออกอัลบั้มสองเนี่ยมือกีตาร์ก็คือเบอร์นาร์ดบัตเลอร์เนี่ยทะเลาะกับในวงแบบรุนแรงมากๆเขาออกเขาออกจากวงเขาลาออกเลยไปเลยไม่กลับไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
ออกจากวงก่อนที่อัลบั้มที่สองจะออกด้วยซ้ำ
อืม
ทั้งที่อัลบั้มที่สองนี่ก็คือเขาทำกันหมดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนอกจาก
อืม
Blur Suede Oasis อีกวงหนึ่งที่ดังในปี เก้าสิบสี่ ก็คือ Pulp Pulp เป็นวง แปดสิบ แล้วก็ทำเพลงมาสักพักพยายามจะดังไม่ดังสักทีพยายามจะดังไม่ดังสักที
อะฮะ
ปี เก้าสิบสี่ เขามีอัลบั้ม His and Hers
อืม
แล้วก็มีเพลง Do You Remember the First Time คือแบบเพลงมันแบบเซ็กซี่มากๆแล้วแบบมันใต้สะดืออะไรเงี้ยโอ้โหครั้งนี้ดังกระฉูดเลยนี่นี่คือปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่แบบว่ามันมันคือการมาของ Britpop จริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าพาเหรดกันมาเยอะมาก
อืม
ปีนั้นนอกจากวงสี่วงนี้ที่เป็นแบบเฮดเฮดเฮดแล้วเนี่ยนะก็จะมีวงอย่างเอ่อ Cranberries
อืม
ทำเพลงเอ่อ Zombies อ่ะเนี่ยก็ปีนี้อ่าฮะ
โอ้โฮใครไม่รู้จักเนาะอืม
Radiohead พอมีชุดแรกไปปีก่อนนู้นปีนี้เขาก็มีซิงเกิล Iron Lung
อ อืม
อ่าแล้วก็มี Manic Street Preachers ชุดที่สาม Holy Bible
โอ๊ ย
มีวง Jeans มีวงเอ่อ Shade Seven มี Dodgy อู้เยอะมากเลยในในปี
อืม เยอะๆ
เก้าสี่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดต่อมาถึงประเทศไทยด้วยมันจะมีอยู่สามวงที่แบบมาเล่นคอนเสิร์ตในเมืองไทยอ่า
อ๋อ ปีนั้นจำได้
อืม
จำได้เลย นี่รู้สึกจะเล่นที่มาบุญครอง ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นมาบุญครองก็คือสถานที่ที่แบบว่าเล่นคอนเสิร์ตระดับประมาณเนี้ยวงเอ่อที่แบบว่า
อืม
Alternative Rock Rock อะไรประมาณเนี้ยที่ชั้นหกมาบุญครองซึ่งวงแรกเลยที่มาเลยก็คือเมษา
อะฮะ
Manic Street Preachers
Manic Street Preachers
ซึ่งวงนี้เป็นวงมาจากเวลส์แล้วเขามีความแรงมีความแบบพังแบบโหดๆอยู่เขาก็มาเมืองไทยแล้วเขาเล่นสองรอบด้วยนะแล้วบัตรก็โซเอาด้วยนะเออแล้วที่ที่พีคสุดเลยก็คือในวงน่ะมีคนหนึ่งก็คือริชชี่เจมส์
<chuckles> อืม
ซึ่งเป็นมือเบสเออมือกีตาร์แล้วริชชี่เจมส์เป็นคนที่แบบว่าเขาเขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็มีเรื่องนั่นโน่นนี่พอสมควรอยู่เหมือนกันคล้ายๆคล้ายๆเคิร์ตโคเบนแหละในวันที่สองของคอนเสิร์ตเนี่ยมีคนโยนมีดขึ้นไปบนเวที
อือฮึ อื้อฮือ
แล้วเจ้าริชชี่เนี่ย ก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วก็สลักในร่างกายตัวเอง
อื้อฮือ
แล้วแบบทุกคนก็แบบมองก็อึ้งไปเลยอะไรพี่พี่อยู่ในคอนเสิร์ตเหมือนกันพี่ก็แบบมันทำอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ว่าอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อื ม แต่ไม่ได้แบบบา
เออ
บาดเจ็บ
ก็แต่เลือดออกนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่าฮะซึ่งย้อนไล่ไปจนถึงปีเก้าห้ากุมภาริชชี่ก็หายตัวไป
เยอะ อาๆ ๆๆโอ้ตาย อืม
และหลังจากนั้นก็หายไปอีกเลยจนตีเป็นคนสาบสูญแล้วก็ถือว่าเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็นี่ก็คือวงหนึ่งที่มาในเมืองไทยส่วนอีกวงหนึ่งที่มาก็คือที่ที่ดังมากๆนะก็คือ
อือฮึ
Radiohead
อือฮึ
Radiohead มามาประมาณเดือนตุลาซึ่ง Radiohead ตอนที่มาเนี่ยก็ยังไม่มีอัลบั้มสองเลยนะมีวงเปิดให้กับ Radiohead ก็คือ Moderndog
อืม
อ่าแล้วก็หน้างานก็จะมีอัลบั้มเทป ซี ดี ของ Moderndog เนี่ยวางขายด้วย
จำได้เลย <chuckles>
คู่กับอีกวงหนึ่งตอนนั้นมีสองวง
อะฮะ
มาประชันกันแล้วขายหน้างานคอนเสิร์ตของ
อืม
Radiohead นั่นก็คือวงครับ
อืม
ซึ่งทั้งสองวงเนี่ยเป็นตำนานของ Alternative ของเมืองไทยเลยอ่ะ
ใช่ อืม
เรามาพูด Moderndog ก่อน Moderndog เนี่ยในคอนเสิร์ตวันนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเขาร้องแค่ สามสี่ เพลงแหละแต่ว่าด้วยความที่วงเพิ่งจะดังได้ไม่ไม่เดือนสองเดือนเองมันก็เป็นที่สนใจคนก็แบบเฮ้ยนี่คือวงอะไรวะอะไรเงี้ยแบบมาเปิดวง Radiohead ได้ส่วนวงครับก็เรียกได้ว่ามีอัลบั้มมาขายที่หน้างานคนก็เริ่มสนใจว่านี่คือใครอะไรเงี้ย
อืมๆ
สองวงเนี้ยเขาได้รับการสนับสนุนมาจากป้าแต๋ววาสนาวีระชาติพีซึ่งเป็นดีเจที่ทำรายการ Radio Active แล้วก็เอาศิลปินเนี่ยอย่าง Manic หรือว่า Radiohead เนี่ยมาเล่นที่เมืองไทยก็เลยทำให้วงการเพลงเนี่ยเรียกว่าขยับแล้วก็ตื่นตัวมากๆเลยจากจากงานพวกนี้แล้วก็ปลายปีก็มีวงนึงก็คือ
อือฮึ อืม
Shade Seven ก็มาเล่นเมืองไทยเหมือนกัน
อือฮึ โอ้ ก็คือเป็นปีที่ เขาเรียกว่าอะไร ศิลปินต่างประเทศเริ่มมาเล่นคอนเสิร์ตเมืองไทยจนเป็นเป็นปกติแล้วเนาะอืมเพราะก่อนหน้าเนี้ยมันก็เรียกว่าน้อยมาก
เป็นปกติเป็นปกติเลยอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ทีเดียว
ใช่อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อเมื่อปีก่อนก็จะมีอย่างบองโจวี่กับเมทัลลิก้าก็จะแบบ
อะฮะ เราก็จะเป็นสายร็อกเนาะ
สายร็อกโหดๆเล่นๆที่แบบ
อืมๆ
outdoor
คนเยอะ
ไทยญี่ปุ่นดินแดงแต่นี่คือแบบว่านี่คือคอเพลงตัวจริงที่บอกว่ามามุงดูกันแบบแล้วก็
ๆสเกลก็จะเล็กลงมาหน่อย แต่ว่า
ใช่ใช่
แต่ แต่จะจำได้ว่าตอนนั้นก็คือค่อนข้าง อิมแพ็ก นะ เพราะว่า อะ สมมุติแบบถ้าเป็นเพื่อน ๆ กันเนี่ย ก็ต้องไปคอนเสิร์ตเราเนี่ย
ใช่ใช่แล้วคอนเสิร์ตตอนนั้นเนี่ยคือแน่นมากนะคือแบบว่าแน่นกันจนเรียกว่าคือเรายืนได้แค่นี้เราเราบิดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแล้ววิธีการเต้นของคอนเสิร์ตพวกนี้ก็คือการกระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดขึ้นกระโดดลงแค่นี้เอง
อือฮึ กระโดด <chuckles> ๆที่น้อย ที่น้อย <chuckles>
<laughs> ที่น้อยที่น้อยแต่ว่ามัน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 มากๆเลยนะแบบแค่กระโดดขึ้นกระโดดลงนี่ก็เหงื่อท่วมตัวแล้ว
<chuckles> จำได้เพราะว่าที่ เอ็ม บี เค เนี่ยมันก็จะมีความแบบ โอ้โฮ เหมือนพื้นเหมือนพื้นมันเขย่า
อ่า ใช่แล้ว
ๆโอ้
พื้นมันยวบด้วยแล้วทุกทุกครั้งที่เราไปแล้วเจอคอนเสิร์ตมันๆเนี่ยเราก็คิดว่ามันจะลงลงไปชั้นห้าบอกวะ
เออ <chuckles> ใช่ๆ ทุกทีเลยเหมือนกัน
<laughs> อืมนั่นคือคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศดังแล้วก็มาดังในเมืองไทยแล้วเมืองไทยเราก็เรียกได้ว่ารับอิทธิพลเต็มๆมาจากวงพวกนี้ด้วยซึ่งนั่นก็คือเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าเมืองไทยมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ Modern Dog
อือฮึโอเค
ก็ในปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เนี่ยกระแสในเมืองไทยเองก็ยังเป็นเพลงป๊อปเป็นหลักเนาะที่หมายถึงว่าในฝั่งที่เป็น
อืม
mass เนี่ยเพลงก็ยังเป็นป๊อปแล้วก็เป็น dance เป็นหลักก็อัลบั้มที่ขายได้ดีที่สุดเลยก็คืออัลบั้ม Red เอ่อ Red Beat
อือฮึ
ของตินา
Christina Aguilera
เออคริสติน่า อากีล่าซึ่งเป็นอัลบั้มที่สามก็อย่างชุดนี้ก็จะขายได้ประมาณสามล้านห้าคือเยอะมากๆเลยแล้วก็ทำให้ตินากลายเป็น
ใช่ เยอะ
Dancing Queen ไปเลยของเมืองไทยอะไรเงี้ย
อืม
นั่นคือฝั่งแกรมมี่แกรมมี่ก็แกรมมี่ก็จะมีมอสปฏิภาณอัลบั้มชุดที่สองอ่า
ก็ ก็ยังเป็นแดนซ์อยู่นะคือก็ยังมีความแบบเออ
ก็ยังมีแดนอยู่ใช่ใช่
ดนตรีจังหวะสนุก
อ่าฮะ
ๆ อะไรแบบนี้
เออแล้วก็จะมีเบิร์ดธงชัย
อือฮึ
ตอนนั้นเบิร์ดก็ออกอัลบั้มทอทงออกมาซึ่งเพลงในอัลบั้มนี้ก็ถือว่าล้ำพอสมควรเหมือนกันเพลงจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับเหมือนกับเหมือนกับเอ่อได้รับอิทธิพลมาจากร้อยแปดพันเก้าของเจ
โอ้โฮ อืม
ที่ก่อออกก่อนหน้านี้แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ย sound มันใหม่นะ sound มันเพราะมากๆอะไรอย่างเงี้ยทอทงก็เป็นแบบนั้น
อืมอือฮึ อืม ซึ่งในช่วงปี สามเจ็ด เนี่ย ก็คือถ้านับจริงๆค่ายเพลงใหญ่ๆ ก็ยังคงคล้ายๆเดิมอยู่ ก็คือจะมีแกรมมี่
ใช่
มีอาร์เอส
อืม
แล้วก็มีคีตา
ถูกต้องอือฮึ
ซึ่งในปีนี้
อือฮึ
อาร์ เอส นี่ก็เรียกว่ากำลังได้รับความนิยมสูงขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าศิลปินแต่ละคนนี่ก็คือตอบโจทย์วัยรุ่นมากๆ
อืม
เรามีลิฟกับออย มีเพลงลมบ่จอยที่แบบโอ้โหดังมากๆ ใครๆก็ต้องจำได้อะ ใส่เสื้อเอวลอย
อืม
แล้วก็แบบว่ามายกเอวนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ
อือหืออือหือ
มีแรปเตอร์
โอ้โห
แรปเตอร์ก็คือจอนนี่กับหลุย
จอห์นนี่กับหลุย
ซึ่งตอนนั้นแบบอายุแบบ
อืม
สิบสิบเอ็ด
สิบสาม
เออ อะไรแถวๆนี้เองประมาณเนี้ย
ถึงไหมถึงไหมไม่ถึงมั้ง
ก็คือแบบ
เออเออ
สิบ กว่า ซึ่งนับว่าเป็นศิลปินที่อายุน้อยอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม
คือเมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยมีศิลปินที่อายุน้อยขนาดนี้
อืม
แล้วก็ดังมาก
รู้ไหมว่าใครเป็นคน produce อัลบั้มเนี้ย
ๆ ไม่รู้
เสือธนพล
อ๋อนี่ไง
อา
ก็พี่เสือก็มีอัลบั้มของตัวเองด้วย ทีของเสือ
ใช่อ่าทีของเสือก็ออกปีนี้เหมือนกัน
อ่า แล้วก็มีนุกสุธิดา
เออ
เออ ทอนสายบัว
อือฮึ ซึ่งเอ่ออย่างนุกสุธิดาอย่างงี้ก็จะมาเล่นหนังในในปีต่อๆมา
อืม
แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่ อาร์ เอส ทำก็คือว่าเฮ้ยจับวัยรุ่นเอาวัยรุ่นมาร้องเพลง แล้วก็ให้วัยรุ่นเนี่ยเล่นหนังด้วยเพลงด้วย
เล่นหนัง ใช่แล้วก็
อ่าแล้วมันก็เลยเป็นแบบ
สุดท้ายก็อาจจะไป end up ที่การขายของนิดนึง เพราะมีสปอนเซอร์เข้าสินค้าต่างๆอะไรอย่างงี้ก็เป็นโมเดลธุรกิจ
ใช่ใช่ใช่อะฮะ ใชๆแต่ว่า
ด้านดนต่รีแบบหนึ่ง
อาร์ เอส จับตลาดได้ถูกเพราะว่าเขาเล่นกระแสวัยรุ่นได้ดีมากในช่วงนั้นอืม
อืม ซึ่งปีนี้เป็นปีที่มีอัลบั้มพิเศษของ อาร์ เอส ก็คืออาร์
อืม
เอส Unplugged เหมือนรวมเอาศิลปินหลายๆคนน่ะมาร้องเพลง
อืม อืม
ใหม่ที่จะที่จะทำเป็นแบบแนว
แล้ว ก็คือเอาเพลงเก่าๆของ อาร์เอส
ใช่
แหละเอามาร้องใหม่แต่ว่าเป็นในเวอร์ชั่นที่แบบว่าแปลกไปก็คือเป็น Unplugged
อ่ะ ใช่ อืมก็คืออะคูสติก
เข้าใจว่าอัลบั้มนี้อาจจะเอ่อเหมือนกับว่าพอเห็นแกรมมี่ทำงานโซนคนดนตรีก่อนหน้านี้
อ่าใช่
เขาก็เลยเอ่อทำแบบนี้มาบ้างแต่ว่าเขาก็ทำในในเชิงที่เป็นกระแสอยู่เพราะช่วงนั้นน่ะเรื่องของ
อือฮึ
Unplugged กำลังดังคือ Unplugged เนี่ยไม่ได้ดังแค่ในเฉพาะเมืองไทยเนาะ
อ่าใช่ใช่ ระดับโลกนะอืม
มันก็ดังไประดับโลกเลยทุกคนก็ทำ Unplugged หมดดังเลยแหละขายได้เยอะมากอัลบั้มเนี้ย
อือฮึ ก็ดังขนาดว่ามีคอนเสิร์ตด้วย ชื่อคอนเสิร์ต
อืม
อาร์ เอส Unplugged Concert คอนเสิร์ตนอกเวลาก็จัดที่ Indoor Stadium หัวหมาก
อืม
นี่แหละ ในปีนั้น สามเจ็ด ใครเป็นวัยรุ่นที่อยู่ ไอ Star Club ก็น่าจะไปเจอกันในคอนเสิร์ตนั้นเหมือนกัน
<laughs> ไปเปล่า
จำไม่ได้ <laughs> ส่วนคีตาก็ยังเป็นค่ายที่อาจถึงจะเล็กกว่าทั้งสองค่ายแรก
<laughs>
แต่ก็มีศิลปินที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ อย่างเช่น ฝันดีฝันเด่น ที่มีเพลงอ่า
อืมเป็นฝาแฝด
เป็นฝาแฝด ตอนนั้นก็ดังอยู่แล้วด้วย
อืมอือฮึ
แล้วก็พอมาร้องเพลงก็มีเพลงดังๆ
อืมๆ
อย่างพวกแบบหมื่นคำล่าต่างๆ อะไรแบบเนี้ย
อืมอือฮึ
อีกคนที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือพี่ออฟพงษ์พัฒน์
อืม
ที่ทำให้เพลงใจนักเลงในปีนี้คือแบบกลายเป็นคลาสสิกตลอดกาลไปแล้ว
เขา ใช่ ใช่ๆพงษ์พัฒน์เนี่ยทำอัลบั้มมาหลายอัลบั้มอยู่แล้วเสร็จแล้วพอมาอัลบั้มเนี้ยมีเพลงแบบใจนักเลงซึ่งเพลงมันก็แบบฟังแล้วมันตูมขึ้นมาเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพลงเนี้ยมันก็ดังอยู่เรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังดังอยู่เนาะเป็นเพลงที่แบบเออมัน
อืม ใช่ ต้อง ผับปิดอะถ้าผับปิดต้องมีเพลงเนี้ย
คลาสสิกดีอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> อืมก็มีวงหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ก็คือว่าวงครับซึ่งวงครับเนี่ยเป็นวงที่จริงๆนะวันนั้นน่ะไม่ได้ดังมากๆแต่ว่ามีมีความเป็นแบบว่าศิลปินพอสมควรคือคนเนี่ยจะจะชอบเปรียบเทียบกันระหว่าง Moderndog กับครับแล้วครับเนี่ยเอ่อเหมือนกับเขาดังในสายเด็กอาร์ตแต่ Moderndog จะดังในสายแมสหรือว่าคนที่แบบเฮลเฮลมากกว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าวงครับเองเนี่ยก็มีสมาชิกสำคัญก็คืออูวาสิตมุกดาวิจิตรซึ่งตอนหลังมาทำวง Day Tripper
อือฮึ
แล้วก็เอ่อเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับเอ่อมีรุ่งโรจน์พี่รุ่งเนี่ยทำเอ่อเป็นเป็นหัวเรือหลักเรือหลักของวงครับเลยแล้วก็พี่รุ่งเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นหัวเรือหลักของ Small Room มาเปิดค่าย
อือฮึ
Small Room ทีหลังแล้วก็มีพี่ฤทธิ์พี่นออ่าเนี่ยเป็นสมาชิกวงครับเลยพี่ฤทธิ์พี่นอที่เป็นดีเจของ
อืม
Cat Radio
ก็เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่มีบทบาทในวงการดนตรียุคหลังตามมา
ใช่ใช่คือเพลงวงครับอาจจะฟัง ยากกว่าเพลง Moderndog แล้วก็เขามีความแบบลอยๆมากกว่าเป็นเหมือน Dream Pop ในยุคนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ shoegaze shoegaze หนักๆตีกีตาร์ตึงตึงแรงๆแต่ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มหนึ่งชื่ออัลบั้มว่า View นะครับก็เป็นอัลบั้มที่ดีมากๆอัลบั้มหนึ่งแล้วก็อัลบั้มนั้นน่ะเขาอัดเสียงแบบว่าเป็นเสียง surround แบบว่าสามมิติด้วยก็แบบสมัยนั้นคือล้ำมากๆ
อื ม แต่สำหรับสิ่งที่เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการดนตรีไทยเลย จริงๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในเดือนกันยายนปีนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นก็คือวง
อืม
Moderndog กับอัลบั้มแรกเสริมสุขภาพ อันนี้พี่เล็กต้องเล่าให้ฟังแล้วล่ะว่า มันสำคัญยังไงหรือว่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างในวงการเพลงไทยเรา
คือ Moderndog เนี่ยเอ่อเรียกได้ว่าเขาเปลี่ยนทุกอย่างในวงการเพลงไทยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะเพราะว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เอ่อแกรมมี่
อืม
อาร์ เอส คีตาเนี่ยทุกคนใช้สูตรสำเร็จในการทำเพลงหมดทุกคนมีทีมเขียนเพลงเขียนเพลงมาให้นักร้องร้องบางทีก็อาจจะเข้ากับนักร้องบางทีก็อาจจะไม่เข้าก็ได้อะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วแต่มันเป็นเพลงที่ดีนะสลับกันร้องได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของนักร้องจริงๆ
อ
แต่ Modern Dog ไม่ใช่ Modern Dog คือเขาเขียนเพลงด้วยตัวของเขาเองแล้วก็มันมีความเป็นตัวตนของเขามันก็เปลี่ยนอย่างหนึ่งแล้วที่แบบว่าเฮ้ยพวก
ืม อะฮะ
you คือ pattern แต่ I ไม่ใช่
อืม
pattern อ่า หรือว่าแม้กระทั่งหน้าปกหน้าปกสมัยก่อนเนี่ย โดยเฉพาะแกรมมี่เลยเนี่ยก็จะชอบที่เป็นแบบว่า หน้าศิลปินอยู่ข้างหน้า
ใช่ๆ
Modern Dog ไม่ใช่เลย Modern Dog ก็แบบว่าเอารูปตัดแปะรูปอะไรก็ไม่รู้มามาวางปึ้งขึ้นมาอะไรเงี้ยนี่คือแบบเฮ้ยแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอแล้วก็มันมันมีความ art สูงสูงอยู่มากๆเลยครับแล้วก็ มีเรื่องของเนื้อเพลงซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยก็เรียกว่ามันมี pattern แหละแล้วก็มีท่อนจบท่อนสรุปว่าตกลงเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อือฮึ
Modern Dog ไม่มีท่อนสรุป Modern Dog ออกมาแบบลอยๆ
อืม
อืมแบบว่าเออมานีมีตาในนามีงูเฮ้ยเพลงอะไรนะนี่มันเพลงแบบเรียนกอไก่ขอไข่ปสี่นี่อะไรเงี้ยเออหรือว่าเพลงอย่างทุเรียนไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรมันคืออะไรมีเพลงชีวิตมีเพลงก่อนซึ่งแบบดังมากๆเลยเออคือแบบคือเขาทำอะไรที่แบบว่าใหม่หมด
อืมอืม
ในยุคนี้แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยไม่สนสิ่งที่เป็นอยู่ด้วยเขาเขามีความเป็น modern rock จริงๆเขาถึงเขาถึงชื่อว่า Modern Dog แล้วก็เขามีความเป็นแบบว่า Alternative จริงๆคือแบบว่าไม่ต้องไปตามไอ้กระแสที่มันเป็นอยู่จริงๆ
อืม
อืม
ตอนนั้นนี่สงสัยอย่างหนึ่งว่า เอ่อ เรื่องเครื่องแต่งตัวหรือว่าท่าที่เต้นบนเวทีนี่มัน
โอ้โห
มันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลยเปล่า ที่
ใช่ใช่ใช่คือเขา
ที่ดีด ๆดิ้น ๆ ต่าง
เขาเขาเขามาแบบนี้เลยเพราะพี่ป๊อตซึ่งเป็นเอ่อนักร้องนำแล้วก็เป็นหัวเอ่อเหมือนกับหัวหน้าวงของวง
ๆ อะฮะ
Modern Dog เนี่ยเขาก็จะมีลุคของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็เชื่อในตัวของเขาว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันทำนี่คือโอเคอยู่อะไรซึ่งมันก็โอเคจริงๆนะก็ยกตัวอย่างเช่นเสื้อที่ขึ้นไปเวทีอย่างเงี้ยเขาใส่ชุดลูกเสือ
อืม
ขึ้นไปบนเวทีเขาใส่ชุดบาทหลวงขึ้นไปบนเวทีคือแบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอคือกล้าในขณะที่เฮ้ยคนทั่วไปคือแบบไม่กล้าหรอกหรือว่าศิลปินที่แบบว่าเอ่อทั่วไปอะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยจะต้องแต่งหล่อจะต้องแบบเฮ้ยฉันต้องมีลุคหล่อๆดีๆพี่บอสไม่ใช่แล้วเขาก็ทำลายกำแพงเรื่องของแบบนี้ลงได้
อาใช่ๆ อื ม อะฮะ
เออเอออย่างเพลงตัวเพลงเนี้ยก็จะแบบว่ามีความแบบมันคือมันเพลงเพลงเร็วของ Moderndog นี่คือมันจริงๆแล้วมันก็แบบอย่างบุษบาอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันคืออะไรแล้วทุกคนจะฟังแล้วจะต้องกระโดดตามอะไรเงี้ยมันคือมันคือแรงกระเพื่อมที่แบบเปลี่ยนวงการเพลงไปเลยหรืออย่างเอ่อเสียงพี่ป๊อตอย่างเงี้ยการเล่นกีตาร์มือเบสมือกลองของของทั้งวงทั้งหมดที่มาผสมกันเป็น
อืมจริง อืม
Moderndog นี่คือมันครบ
อือฮึ
ทุกอย่างเลยพวกเขาเนี่ยเอ่อเรียกว่าได้รางวัลมาจากการประกวดโค้กมิวสิกอวอร์ด
ใช่
อ่าแล้วก็เรียกได้ว่าคือฝีมือนี่คือครบอยู่แล้วอะไรเงี้ยการเขียนเพลงก็คือสุดยอดอยู่แล้วแล้วอย่างอัลบั้มที่ที่จิมมี่พูดถึงว่าเสริมสุขภาพนี่จริงๆแล้วอัลบั้มไม่ได้ชื่อเสริมสุขภาพชื่ออัลบั้ม Modern Dog แต่คนเนี่ยพอมีคำว่าเสริมสุขภาพก็เลยเข้าใจผิดหลังๆก็เรียกเรียกไปเลยว่าอัลบั้มนี้ชื่อเสริมสุขภาพไปด้วยอย่างเงี้ย
อืม อา ก็มันอยู่บนปกไง เราก็เข้าใจแบบนั้น
ใช่มีคำว่า
อา
อย่างนั้น ก็อัลบั้มนี้คือถ้าพูดถึง pattern อีก pattern เมื่อก่อนก็จะเป็นเพลงเร็วเพลงที่สองต้องเป็นเพลงช้าแล้วก็แบบเร็วสลับช้าอะไรเงี้ย Modern Dog ไม่มีคือแบบเร็วหมดเลยเสร็จแล้วพอเขาทำเสร็จแล้วเขาเฮ้ยขาดเพลงช้าว่ะต้องไปขอปฐมพรเพลงช้าเพลงหนึ่งเพลงก่อนเนี่ยเอามาลงแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเพลงของเขาเนี่ยคือแบบว่ามันไม่ต้องเป็นยึดอะไรที่มันเป็น pattern ของเมื่อก่อนที่เคยทำมา
อืม
โดยตลอดคนก็เลยมีความรู้สึกว่านี่คือนี่คือสิ่งใหม่ๆนี่คือสิ่งที่แบบวัยรุ่นต้องการเพราะวัยรุ่นไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบว่าซ้ำๆอยู่แล้ว
อืม อืมๆ
ต้องการอะไรใหม่ๆนี่คือเขาตอบโจทย์วัยรุ่นมากๆ
อือฮึ ซึ่งความดังหรือไม่ดัง ความคลาสสิกหรือไม่ยังไงเนี่ย มันอาจจะวัดได้ด้วย เขาเรียกว่าอัลบั้มของ Moderndog
อืม
ยิ่งชุดแรกตอนเนี้ย
อืม
ในตลาดเขาขายกันเท่าไรคะ?
แผ่นเสียงเนาะถ้าเป็นแผ่นเสียงเนี่ยประมาณ
อา
สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อแผ่นในแผ่นแรกเลยนะเพราะว่าแผ่นเสียงสมัยนั้นอ่ะมีปั๊มอยู่แล้วก็ลาเบลออกมาบอกว่าใครที่ดูแผ่นเสียงเป็นมันจะมีความเป็นเฉพาะของแผ่นนี้อยู่เสร็จแล้วแผ่นเนี้ยก็เรามาทำใหม่ reissue ตอนประมาณสักปี
อะฮะ
สองพันสิบ something ครับ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรเงี้ยตอนนั้นเป็น reissue ครั้งที่ครั้งที่สองเนี่ยตอนนี้ก็เป็นหลักหมื่นละ
อ
อ่ะแล้วล่าสุด
ื ม
reissue ครั้งที่สามก็เรียกได้ว่าขายเมื่อสักปีสองปีที่แล้วอ่ะออกมาจองหมดแล้วตอนนี้ก็ขายหมดแล้ว
โอ
แล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้
๊ย
reissue ครั้งที่สามนี่จะไปอีกราคาเท่าไหร่
ก็คือก็อีก สิบ ปีก็อาจจะราคาใกล้เคียงกัน อะไรแบบนี้เนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แล้วก็พิสูจน์ได้ว่า
ใช่
เฮ้ย ดนตรีของเขาอะ ถึงทุกวันเนี้ยมันก็ยังคลาสสิกอยู่ตลอดกาลเหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้คือแผ่นเสียงเนาะหรืออย่างเทปอย่างซีดีก็ไม่ก็ไม่น้อยกันนะคือเทปสมัยนั้นน่ะก็เรียกได้ว่าทุกวันนี้เอามาขายก็
อืม อืม
หลายร้อยอยู่อะ
อา
แล้วก็อย่างซีดีสมัยก่อน สมัยนั้นคือคนยังไม่ค่อยเล่นซีดีกัน เพราะฉะนั้นซีดีที่เบเกอรี่ตั้งราคา
เป็นเทปมากกว่า
สามร้อยห้าสิบ
อืม
ถือว่าแพงแล้ว
อืม
แล้วใครที่มีอยู่อย่างเงี้ยนะวันนี้ก็แบบเป็นพันอ่ะ
โอ้โฮ
อืม
มีข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดหนึ่ง ก็คือมีช่วงหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าได้สัมภาษณ์พี่เมธี
อืม
เรื่องแผ่นเสียง Moderndog นี่แหละ ว่าในสมาชิกในวงเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ใครมีสะสมเป็นของตัวเองกันบ้าง
เออ
ก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็จะมีคนละหนึ่งเป็นที่ระลึกเหมือนที่เคยได้มา
อ๋อ
หรือพี่ป๊อตนี่อาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ แต่พี่เมธีเนี่ยมีสองแผ่น
จริงเหรอ โอ้โฮ
แล้วพี่เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เบเกอรี่จะย้ายจากที่ตรงสยาม
อืม อืม อา
อ่าไปอยู่ที่อื่นใช่ไหม ก็คือวันที่เขาไปช่วยเคลียร์ของอะ ก็คือเจอแผ่นเสียง Moderndog อันเนี้ยโอ้วางอยู่เยอะแยะไปหมด
เออ เยอะมาก
ตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครคิดว่ามันจะเป็นมูลค่าไง
ไม่ อย่าอย่าลืมว่า อย่าลืมว่าไอ้ ไอ้ item อันเนี้ยมันเคยแบบลงไปสุดต่ำสุดทีเนี้ยตร่งคนคิดว่า
ใช่ใช่ ใช
เฮ้ย คนจะเลิกเล่นแผ่นเสียงทำไม ใหญ่เกะกะ
อืม
แล้วก็เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็หายากแล้ว เขาจะโละทิ้งกันแบบว่าขายราคาถูกกันร้อยสองร้อยด้วยซ้ำเออ
ก็นั่นน่ะเขาก็บอกว่า โอ้ นี่ถ้ารู้ว่ามันจะมูลค่าขนาดนี้ วันนั้นคงจะเก็บไปสักสิบยี่สิบ <chuckles>
มันจริงๆกล่องนั้นน่าจะมีคนเก็บไว้อยู่เนาะ แล้วทุกวันนี้ก็แบบว่าคงเอามาขายกัน
ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาเป็นว่าใครที่มีแผ่นเสียงหรือมีซีดี มีเทปของ
อืม
Moderndog อยู่ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ
อือฮึ ใช่ครับ ดีมากๆเลยอะ จากอัลบั้มนี้มันก็เลยทำให้ เอ่อ ศิลปินเนี่ย เรียกได้ว่าเกิดใหม่เยอะเลย แล้วก็กลายเป็นเรียกว่าวงการ
อืม
Alternative ในบ้านเราเนี่ย
อ้อใช่
มันเกิดขึ้นมา มันเกิดขึ้นมาหลังจากเนี่ยวง
จริง
Moderndog เนี่ยที่แบบว่าเหมือนกับเปิดประตู และศิลปินทุกคนก็ทำ ทำ ทำเพลงมาตลอด
อืม
แล้วก็แบบ คือมีศิลปินเป็นร้อยเลยนะ ไม่ใช่แบบว่าแค่หลักสิบอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าคนที่ดังจริงๆเนี่ย มันก็จะมีตัวจริงอยู่ไม่เยอะ แต่ว่ามี
ก็คือวงการดนตรี Alternative ที่เราพูดกันเนี่ย จริงๆก็คือน่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้าของเพลงอินดี้
ใช่
ที่เรียกกันในทุกวันนี้เนาะ มันจะเหมือนมันจะเป็นยุคแรกที่เมืองไทยอ่ะเริ่มมี
ใช่ๆ
Alternative ที่แท้จริงด้วย
ใช่ๆๆ อือฮึ
อืม
ก็วงที่ตามมาหลังจาก Moderndog ก็จะมี เอ่อ สี่เต่าเธอ มีพราว
อืม
อ่ะ มี The Must
ใช่ The Mask
อ่า มี Audi อ่ะ
อืม
มีเอ่อ
เออ
วงอย่างเช่นอะไรอีกเนาะ
Paradox อ่ะ
Paradox อ่า
อ่า
แล้วก็มี Student Ugly มี วงเออ
Silly Fools
Silly Fools ใช่
โอ้เยอะโอ้เยอะมาก
โอ้เยอะ เยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
อืม
ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มาติดตามได้ใน The Journey of T-Pop episode ต่อไปค่ะ
episode ถัดไป